บ่กินเกิดการเฮ็ดเชี่ยแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงขวัญจิราแก้วฝาย ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านถ้ำเต่า อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ความสามารถพิเศษคือ ร้องเพลงลูกทุ่ง แรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันชอบร้องเพลงลูกทุ่งคือ คุณฝนธนสุนทร และทำให้ดิฉันได้เข้าร่วมประกวดในรายการหลายรายการ และได้รับรางวัลมาพอสมควร สุดท้ายนี้ขอฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มาหาเลยนี่ เกือบจะปี ที่รอเช้าเย็น